แสงแดดที่แผดจ้า ของบ่ายแก่ๆวันนี้ มันร้อนอบอ้าวเสียเหลือเกิน กับฤดูร้อน ที่แล้งมานาน น้อย สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ในบ้านหลังน้อยของเธอ ที่อยู่บนเนินเล็กๆ ท้ายสวน ที่เธอปลูกเอาไว้ กินลมชมวิว ทิวเขาและยอดไผ่ กับใบกล้วย ที่มันลู่ไปตามสายลมที่พัดผ่าน กับความเหงา ของแม่ไม้สาวใหญ่อย่างเธอ ที่ตกพุ่มไม้มานานหลายปีแล้ว น้อย สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอเป็นผู้หญิงที่ยังสวย ถึงแม้ว่าเธอ จะอายุ สี่สิบ กว่าแล้วก็ตาม เธอผิวขาว ผมยาว ตัวเล็กกระทัดรัด ที่เธอสูงเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร กับความสวยของเธอ มันทำให้หนุ่มๆน้อยใหญ่ในหมู่บ้าน ชื่นชอบ และมาจีบ มาเที่ยวหาเธอที่บ้านหลังน้อยอยู่เป็นประจำ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่หลายๆคน กำลังเตรียมตัว สำหรับการเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป มันจึงไม่ค่อยมีใคร แวะมาเยี่ยมเยือนเธอเหมือนเคย น้อย สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอรู้สึกเหงา และว้าเหว่ เธอมีความต้องการความสุข สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ตอนนี้ เธอกวาดสายตามองไปรอบๆท้ายไร่สวนของเธอ ที่โคกนาผืนน้อยของเธอ ที่มันมีหญ้ารกรุงรังอยู่เต็มไปหมด กับผืนดินที่แห้งผาก นาผืนน้อยของเธอ มันกำลังต้องการน้ำฝนห่าใหญ่ มาทำให้มันชุ่มฉ่ำ ซึ่งมันไม่ต่างจากเธอในตอนนี้ ที่ว้าเหว่ และเหงามานาน นับสัปดาห์แล้ว น้อย สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอมองเห็นก้อนเมฆสีดำทะมึน ที่มันอยู่ไกลๆข้างหลังหลืบเขา มันกำลังที่จะลอยมา ทางไร่สวนของเธอ อย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงฟ้าร้อง และตอนนี้ เธอได้ยินเสียงของรถมอเตอร์ไซค์สองสามคัน ที่กำลังวิ่งเข้ามาในเขตบ้านสวนของเธอ เด็กหนุ่มทั้งสามคน ที่พวกเขาเคยมาเยี่ยมเยียนเธอ อยู่หลายครั้งก่อนหน้านี้ เขากำลังที่จะแวะมาเยี่ยมเธอนั่นเอง พวกเขาถือถุงของฝากมาด้วย และที่เธอเห็นเด่นชัดที่สุด มันก็คงจะเป็นกล้วยหอมลูกใหญ่ยาว ที่เธอชอบกินอยู่เป็นประจำ น้อย สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปี เธอส่งยิ้มให้กับพวกเขาอย่างหวานซึ้ง แล้วเรียกให้พวกเขา เข้ามาในตัวบ้านของเธอ ตอนนี้ ความเหงาและว้าเหว่ของเธอ มันกำลังที่จะจางรู้ไป และหายไปชั่วขณะแล้ว กับสายฝน ที่กำลังตกลงมาปล่อยๆ ที่บ้านหลังน้อยของเธอ ในท้ายไร่ปลายนา และความสุข มันกำลังที่จะเริ่มต้นขึ้นมาแล้วในตอนนี้ น้อย สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปี เธอกำลังมีความสุข กับสายฝนที่โปรยปลาย และความเหงา และว้าเหว่ ที่มันกำลังที่จะจางหายไป อย่างช้าๆ ในตอนนี้